บรรยากาศหน้าห้องพักนะครับผม เราพักที่ปิติอุซับบีชรีสอร์ทนะครับ นี่คือบรรยากาศหน้าห้องพักครับ เราจะลงไปกินอาหารเช้ากันนะครับ นี่คือ ที่ทางเข้าครับ ที่พักจะมีหาดด้วยนะครับ หาดเล็กๆส่วนตัวมากครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ บ๊ายบาย
พี่คิมกินกาแฟ
อาหารบนที่พักมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเซตหนึ่งนะครับ เลือกได้กาแฟหรือชา แล้วก็ เซตหนึ่งจะเป็นขนมปังทาแจมนะครับ
คุณค่ะ
แล้วก็ผลไม้ครับ พร้อมน้ำผลไม้ เซตสองจะเป็นชาหรือกาแฟ ก็ได้ แล้วก็จะมีผลไม้และน้ำผลไม้นะครับ แล้วก็เซตสองจะเป็นชุดนั้นนะครับ คืออะไรเนี่ย
มันคือปูอัด ขนมมันปูอัดอะ
อืม อร่อยครับ
เอาแล้วหลานอ่ะ
หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จนะครับ เรามาเดินดูหน้าหาด กันนะครับ วิวหน้าหาดก็จะประมาณนี้นะครับ ห้องพักอยู่ข้างบนครับ มีชิงช้าด้วยนะครับ นี่ครับ ที่แท็กซี่เรามารับนะครับ เราจะย้ายที่พักกันนะครับ ไปเลย เรามาถึงที่พักเราแล้วนะครับผม นี่ครับหลีเป๊ะบีชรีสอร์ทครับผม นี่ก็เป็นหน้าหาดเลยนะครับนี่ตรงนี้ เรามาเช็คอินแล้วนะครับ เช็คอินที่หลีเป๊ะบีชรีสอร์ท เราก็จะได้คูปองอาหารเช้านะครับ สองใบใบหนึ่งใช้ได้สองคนนะครับผมผมจองสองห้องไว้นะครับ เราจะมาเข้าห้องพักกันนะครับผม ห้องพักเรา อยู่ด้านหลังสุดเลยนะครับ ครับ ห้องพักเราก็จะประมาณนี้นะครับหลีเป๊ะบีชรีสอร์ทนะครับ ก็จะมี ตู้เซฟให้ด้วยนะครับตู้เซฟ ตู้เย็นนะครับ ครับที่พัก ก็จะเป็นห้องแอร์นะครับ มาดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำ จะมีอ่างล้างหน้า เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวก ที่พักที่นี่สวยครับเดี๋ยวพาไปดูหน้าหาดครับผม เราไปดูหน้าหาดกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยครับ ตอนนี้ สิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาทีครับ ตรงนั้นจะเป็นเกาะอาดังครับ ดำน้ำหน้าหาดได้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้ครับ แท็กซี่โบ๊ทหน้าหาดก็มีเลยนะครับ เรือเต็มเลยครับ เราลงไปเมื่อกี้เจอปลามีโม่น้อยด้วยนะครับ อากาศดีครับวันนี้ ร้านเปิดให้บริการปกตินะครับ เพราะว่าฝนหยุดแล้วครับ มีหมาทะเลด้วยครับ หมาทะเล เราจะนั่งข้างในนะครับ สวยนะครับ
The sound is lower.
เขาได้ เมนูนะครับ มาแล้วครับทุกคนนี่คือ นี่คือ Butterfly นะครับ
ไฟไม่สไลด์
นี่คือหลีเป๊ะ Sunrise นะครับ นี่
วันนี้อากาศ
sunrise ตรงไหนก็คือหาด Sunrise นะครับ
มีควงไฟด้วย
เอาดีๆนะเอาดีๆนะ เอ๊ะเล่นมาเป็นพันคนแล้วพี่
อุ้ยสวยว่ะเออได้ได้ ปึ๊บปึ๊บ ได้อยู่เยี่ยม พี่สวยสวย เยี่ยมอ่ะ ผมไม่ได้บันเทิง ผมนี่ไม่บันเทิงผมกลัวอุ้ยอุ้ยอุ้ย ฉันเสียว ฮะ เสื้อน้องน้องสุดเสื้อติดไฟแล้วนะ หูหู โอ้ยเก่ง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 
เราจะเช็คเอาท์ กลับแล้วนะครับ เราจะกลับขึ้นฝั่งวันนี้นะครับผม เป็นไงบ้างมาอยู่หลีเป๊ะ
เหนื่อย
สามคืน
แต่สนุก
เหนื่อยแต่สนุกมาก
สวยคุ้ม
ดำน้ำโซนนอกสวยมากนะครับผม ถ้าใครมาอย่าพลาดเลยครับโซนในก็จะมีจาบังที่สวยครับ ที่เป็นปะการังเจ็ดสี
ใครชอบบาร์บาร์ก็เยอะฝรั่งก็เยอะ
ไป
อ่านี่ไงขึ้นละ
สวัสดีครับเรามาถึงหน้าหาดพัทยาแล้วนะครับ เราจะไป แลกตั๋วเรือแล้วก็ขึ้นฝั่งนะครับไปที่ปากบารานะครับผม เรือรอบ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายหลีเป๊ะ